นี่คันเทพจริงๆนี่คันเทพ นี่ครับโอ้โหตกเป็นหย่อนไปกินหย่อนไปกินนะฮะนี่ครับวันนี้ครับหมึกชุมเป็นพิเศษนะครับวันนี้ครับ โอ้สุดยอดเลยครับเป็นหมึกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยฮะอย่างน้อยๆก็2 ขีดขึ้นไปนะครับแบบนี้นะครับ กับค่ำคืนนี้นะฮะเกาะทะลุทัวร์นะครับกับทีมงานถ่ายทำ สารคดีการท่องเที่ยวนะครับไทยไชโยนะฮะ
รุนเร็วค่ะเพราะว่าเอาไปจะได้
นี่ครับมากันประมาณ10 คนนะครับในการถ่ายทำนะครับ สารคดีนะครับเดี๋ยวนะโอเคด้านนู้นจะมีการถ่ายเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนิดนึงนะครับในการถ่ายทำนะฮะ
ได้
อ๋ออันนี้จะเป็นการ
แล้วเราก็จะมานั่งกินปลาหมึกกันนอกจากยำวันนี้แล้วพี่เล็กมีเมนูอะไรอีกคะ
ก็เดี๋ยวมี
ได้หอยอีกแล้วว่ะ
เรียกอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะน้ำลายไหลแล้วเนี่ย
<laughs> น้ำลายแตกฟอง
จะกินสดๆตรงนี้แล้วเนี่ย
เงี่ยนเงี่ยนเงี่ยนปลาหมึกใช่ไหม
เหรออ๋อ
เงี่ยนปลาหมึกก็คือแบบทานแบบสดๆจิ้มน้ำจิ้มเลย
อ๋อจิ้มแบบน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มซีฟู้ด
ค่ะใช
เลยแบบซาซิมิอะไรประมาณนั้น่อ๋อก็จะได้รสชาติที่แตกต่างกันไป
่ ใช ค่ะ ใช่ใช่
น้ำลายไหลแล้วแหละ
<laughs> พูดแล้วน้ำลายแตกฟอง
นี่ขนาดยังไม่ได้แบบว่าโดนอะไรเลยนะ เอ๊ะไฟร้อนช้าจัง
อืม
ใช่เพราะว่า
อ๋อแก๊ส
แป๊บหนึ่ง
อ่ะช่วยพี่เขาทำหน่อยล้างมือไปยัง
ยังอ๋อล้างไปแล้วรอบนึง
โอเค
แต่วันนี้เนี่ยนอกจากปลาหมึกที่เราตกกันได้เราจับปูกันได้ด้วยนะ
ใช่มีปูได้หลายตัวด้วยค่ะ
อ๋อมีปูตัวใหญ่เราได้ปูม้ากัน
ทางนู้น
มีอยู่ตัวหนึ่งใหญ่เบิ้ม
จะดูไหมจะดูไหมปูเดี๋ยวมาให้นู่นอยู่ด้านนู้น
โอเคเดี๋ยว
ทำอะไรคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยำ
เอานู่นดีกว่ามั้งเอาสดๆเอามายำดีกว่ามั้ย
ไม่
ไอ้นี่เราไม่ต้องเอาหรอกนั่นน่ะ
สดๆเอาไว้ไอ้นี่ไงไว้กิน
อุ๊ยไม่ได้หนักนะแค่หักแค่นั้นเองอะ
อุ้ยตายแล้ว เดี๋ยวคิดค่าเสียหายแล้วก็25,000ครับ นี่ครับปูนะครับเดี๋ยวนะปูม้าโอเค เมื่อกี้มาเกาะข้างเรือนะมาเกาะข้างเรือนี่ครับแบบนี้ครับปูม้าของเราโอ้สุดยอดเลย นี่ครับยังไม่ตาย
เอ๊ะทำไมนั่นเขาหายไปข้างหนึ่ง
โดนมันก้ามันหายไปแล้วนี่
ตามันหาย อันนี้ที่ไอตัวที่เราช้อนได้ใช่ไหมอุ้ย
ใช่
เดี๋ยวมันงับเอา
ระวังนะคะก้ามมันยาว
ไม่เป็นไร
อันนี้คือ น้ำยำที่พี่เล็กทำ
นี่บรรยากาศ ด้านหลังเรือนะครับนี่พิรุธกับตันเรือนะครับแล้วก็นี่ครับบรรยากาศการ
ก็คือเราทำมาแล้วเราจะได้แบบว่าไม่ต้อง
ก่อไฟเพื่อปิ้งย่างแล้วก็เตรียมปรุงเป็นอาหารนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชม YouTube Channel ของ SunitJo นะครับที่นี่ครับในบรรยากาศแบบนี้นะฮะคือหายากนะฮะ เราก็จะมาทำกินกันแบบนี้เลยครับหมึกที่ได้มานะครับไม่เก็บไปรีสอร์ทจะไม่เก็บไปนะให้กับ คุณผู้ชมหรือว่าเป็นลูกค้านะก็คือทำกินกันแบบนี้เลยนะฮะถ้าเกิดได้เยอะจริงก็คือแบ่งกันไปนะครับแบ่งกันไป
น้ำใกล้เดือดแล้ว
มากี่คนก็คือเอาไปเลยนะครับแช่ตู้เย็นไว้ฝากรีสอร์ทไว้นะฮะตอนเช้าก็
ใกล้นะใส่ได้เลยใช่ไหมคะ
อาจจะพากลับบ้านอะไรอย่างนี้ครับเนี่ย เยอะทำวันนี้ได้เยอะนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะนี่ครับหมึกสดๆแบบนี้นะ ไม่ทราบว่ากล้องมองเห็นหรือเปล่าอ๋อนี่ครับตัวจะใสๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับพอถ่านมันจะแดงปั๊บเดี๋ยวเราก็ย่างนะครับย่างแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกันเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ กับทีมงาน ไทยไชโยนะครับ ด้านนี้นะฮะนี่ครับ
อร่อยจะอยู่ตรงนี้
ตรงไหน
ตรงคนหย่อนลงไป
อ๋อมีปูด้วยนะฮะนี่ครับ นี่ครับ ตะแกรงไหมตะแกรงแกงใหม่
เรียบร้อย ก็รอให้มันเดือดอีกหน่อยเนาะ
ขึ้นได้ใส่น้ำยำเลยนะคะ
ก็คือพอเดือดปุ๊บเราเอาปลาหมึกขึ้นแล้วเราก็ใส่ลงไปในยำเลย
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นแบบง่ายๆเนอะเพราะเราทำน้ำยำเสร็จแล้ว
เดินผ่านไป
ได้
พี่ออนได้อีกแล้วเหรอ ตัวใหญ่ป่ะ นี่ครับบรรยากาศสดๆของเกาะทะลุทัวร์จันทิมารีสอร์ทนะครับวันนี้ เราเตรียม
ทุกคนมันยังไม่
หัวหอมยักษ์
ค่
<laughs> หัวหอมน่าจะเป็นของประเทศจีนนะหัวหอมยักษ์นี่ครับ
อยเดือด
อันนี้เป็นเครื่องยำนะฮะเดี๋ยวเราจะยำหมึกสดๆกันนะฮะตรงนี้นะครับ ก็คุณผู้ชมที่ติดตามชม
ตัวใหญ่บัง
SunitJo Travel Channel ใน
ลมได้
YouTube นะก็นะครับ นี่ครับบรรยากาศแบบนี้ครับ มาเที่ยวกันได้นะฮะที่เกาะทะลุทัวร์นะครับกิจกรรมดำน้ำแล้วก็กิจกรรมตกหมึกของเรานะฮะ
อันนี้เราใส่เครื่องยำมีอะไรบ้างคะพี่เล็ก
ก็อันนี้ก็จะมี
หวี
พริก
อ่าฮะ จ้ะ
ราก
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายด้วย
อ่าฮะ ก็แล้วแต่คนกินได้ไหมแต่ส่วนมากเครื่องยำก็จะเป็นประมาณนี้อยู่แล้ว
ได้แล้วนะคะ
ได้เอาเลยเหรอคะมันยังไม่สุกเลยนะ
ให้เดือดอีกนิด
มีอะไรบังลมอ่ะไม่มีอะไรบังลม
นี่ไงหนูบังอยู่ หนูพยายามบังแล้ว
นั่นน่ะฝานู่นครับฝาดำๆนั่นน่ะบังนั่นแหละฝานั่นแหละบังไว้
ฟังแอบ
ดูลมมันมาด้านไหนลมมันทิศไหนก็บังไว้ มันจะได้สุกๆ
นี่ เดี๋ยวพอดีบังไปบังมาไม่
ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับเกาะทะลุทัวร์ครับ